มีคุณโยมถามมาว่าสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนเนี่ยต้องกรวดน้ำด้วยไหม ฟังไปทำใจนิ่งๆสบายๆให้มีความสุขในธรรมทุกๆท่านเลยนะ คุณโยม เวลาที่เราสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนเนี่ยจะกรวดน้ำหรือไม่กรวดน้ำก็ได้นะ เพราะการกรวดน้ำเป็นการสื่อถึงการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยโดยให้สายบุญนั้นหลั่งไหล เหมือนสายน้ำที่เราได้หลั่งรินลงในภาชนะ ไม่ว่าจะแก้วหรือถ้วยต่างๆนี่นะ ซึ่งก็มีทั้งการกรวดแบบเปียกกับการกรวดแบบแห้ง ขึ้นอยู่กับความสะดวกของเราในช่วงเวลานั้นๆนะ และมีคำถามต่อไปว่า แล้วถ้าไม่ได้กรวดน้ำแต่อยากอุทิศบุญให้กับหมู่ญาติเนี่ยทำยังไง วิธีการนะคือให้เราเนี่ยทำใจนิ่งๆสบายๆนึกถึงบุญที่เราได้สั่งสมมา แล้วก็ให้เรานึกถึงหมู่ญาติของเรา โดยการนึกถึงชื่อนึกถึงหน้าของท่านให้ชัด แล้วก็อธิษฐานในใจ ให้ท่านได้มีส่วนในบุญกับเราทุกๆบุญเลยเนี่ยทำได้แบบนี้เนี่ยก็ได้ชื่อว่าเป็นการอุทิศบุญให้กับหมู่ญาติของเราแล้วนะ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะ ครั้งหน้าหลวงพี่มีธรรมะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาแบ่งปันอีกเนี่ย ฝากกดติดตามไปด้วยนะ และใครเนี่ยมีความสนใจ หรือมีความสงสัยในธรรมเรื่องอะไรเนี่ย พิมพ์มาบอกกันได้นะ เจริญพร